สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้แม่มาหาอาจารย์โชคนะตั้งแต่กี่ปีแล้วน่าจะประมาณ 2 ปีแล้วไม่เคยมาหานะครับ วันนี้มาหาเพราะว่าได้ข่าวว่าแถวนี้เขาถูกโชคกันบ่อยนะครับกับอาจารย์โชคนะครับ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับอาจารย์โชคหรือน้องโชคด้วยกันนะครับ ผมเดี๋ยวไปคุยกันครับ วันนี้ก็พาน้องชัดชัยมาด้วยเนาะนะน้องชัดชัยก็อยู่แถวนี้ก็ได้ข่าวอยู่ใช่ไหม
ได้ยิน
ไม่ได้ยินอยู่
ว่าน้องเขาได้โชคมาแล้ว3 งวด
ใช่ครับ
นะ อ่ะเดี๋ยวเราไปพูดกับอาจารย์โชคกันสวัสดีรูปหล่อนะครับ
สวัสดีครับ
นะครับ ก็ น่าจะ2 ปีแล้ว
ครับผม
ที่
ตั้งแต่อายุ17นี่แหละ
ตั้งแต่อายุ17
ใช่
ที่พี่มาแล้วก็
ใช่ใช่
ไม่ได้มาอีกนะ
ใช่
ตอนนี้บอกว่าไปเรียนอยู่หลายอาจารย์ละ
20แล้ว
ใช่ใช่ไปศึกษาหลายอาจารย์
ไปศึกษาหลายอาจารย์ อันนี้มีทั้งยันหลวงปู่กะหลง
ใช่อันนี้พระอาจารย์เขาเขียนให้พระอาจารย์ที่อยู่จังหวัดสกล
ด้วย อาจารย์ ที่จังหวัดสกลเขียนให้
ครับ ครับ
อ่ะคุยเรื่องราวว่า บอกว่าเห็นบอกว่าได้ถูกโชคมาแล้วกี่งวด
สาม
3 งวด
เข้า3 งวด
3 งวด
แต่ยายไม่ซื้อไปบอกคนอื่นซื้อแกถูก
อ๋อบอกคนในหมู่บ้านนะว่าไง
ใช่คนแถวบ้าน
แถวบ้าน
ครับ
เมื่อก่อนเราให้เลขไหม
แต่ก่อน
เมื่อก่อนเราจะ
ไม่
ไม่ค่อยได้ให้เลขก็เพิ่งจะมาให้เริ่มให้
ใช่ ใช่ ครับผมดูดวงตั้งแต่อยู่บ้านเก่าแล้วแต่ไม่เคยบอกใคร
เริ่มบอก ก็นี่ก็เลย ให้ลองให้โชคเข้าไป
ใช่
ให้กับยายไป
ก็ลองแบบว่ามันฝันนอนฝัน
อ่า
ฝันว่าตอนแรกวันนั้นที่ออกว่า03ฝันว่าได้จับปลาสามตัวแล้วไปบอกเขาซื้อเขาถูก30
อ่า
บาท
อ่า แล้วต่อมาก็ออกอีก
ครับก็ถูกอีก
ถูกอีก
ใช่
ก็ถือว่า ตัวเองตอนนี้ดวงกำลังเปิดว่างั้น
ใช่ดวงกำลังแรง
ก็เลยอยากแบ่งปันตัวเลข
ครับผมใช่
ให้กับ FC ดู
ใช่ใช่
ฮะวันนี้เราก็เดินทางมาหาน้องโชคนะแล้วก็2 ปีที่ไม่ได้มาหานี่บอกว่าไปร่ำเรียนมาหลายอาจารย์แล้วก็ศึกษาเต็มที่เลย
ครับ ใช่
ช่วงนี้นะครับ อ่ะ ก็งวดนี้มีความฝันแล้วใช่ไหม
ใช่
ฝันแล้ว
ฝันว่าได้จับปืน
จับปืน
จับปืนหนึ่งกระบอก
หนึ่งกระบอก
ใช่เอาไปตีเอา
ไปตีเอาจับปืนในปืนสั้นนะปืนยาว
ใช่ ปืนสั้น
ปืนสั้น
ใช่
38เปล่า
357 11 38
ไปตีเอา
ฮะ
ไปตีเอาครับ
มันมีตั้งเยอะนะ11ก็มี
ก็357
357
357
11 38
11 38ส่วนมากก็จะตีประมาณนี้
อ๋อ357
11 38
11 38
ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นี่
อ๋อเขาจะตีแบบนี้ถ้าเป็นปืนสั้น
ถ้าฝันเกี่ยวกับอาวุธกับปืนอ่ะ
แต่ถ้า
ปืนก็มี8เลยแหละ
จับ7ไหม
จับ7
จับ7 ปืน8 78
ใช่ไปตีเอา
ก็ประมาณ 78วันนี้น้องโชคบอกว่ามาที่นี่แล้วจะมีอะไรนะจะทำ
ประมาณนี้ ใช่
น้ำมนต์ด้วยใช่ไหม
ใช่ทำน้ำมนต์
จะทำเลขในขันน้ำมนต์
ใช่
ในเลขในน้ำมนต์เนี่ย น้องโชคเนี่ยไปเรียนมาจากที่ไหน
ก็ศึกษาเรื่อยๆครับ
ศึก
นั่งสมาธิภาวนากำหนดจิต
อืม
ครูบาอาจารย์บันดาลให้ครอบครัวยายทวดแต่ก่อน
อืม
เป็นครูบาอาจารย์หมอดูดวง
อืม
แล้วก็ มีเชื้อสายเลยครับ แล้วได้มาเป็นอย่างนี้
อืม อืม ก็ ครูบาอาจารย์ก็คือ ยายทวดเมื่อก่อน
ใช่ใช่
เคยเป็นคนหมอคือหมอธรรมแถวนี้
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ดูดวงให้คนแถวนี้
ใช่ไปรักษาคนอื่นก็หาย
เราก็เลยได้นี่เรียนต่อมา
ใช่
เรื่อยๆนะวันนี้จะ
ใช่ใช่
เป็นยังไงมาติดตามกันเนาะเดี๋ยวให้พี่อุนี่พี่อุมาเตรียมอันนี้ขันมาใช่ไหมต้อง
ครับ
อ่า
ยกขันด้วยใช่ไหม
ครับผมใส่คาครูใส่
อ่า 24 24 บาท
24 บาทบวกตามศรัทธา
เดี๋ยว ให้น้องชัดชัย
งานเรียนสวยไหมมีอะไรคะ
<coughs> มีบ่
เดี๋ยวเพิ่ง
ไปเอาแหละ
นี่ น้องโชตินะครับก็ จุดธูปเขาเรียกว่าจุดบุหรี่ ให้ปู่นะครับจุดบุหรี่ให้ปู่แก่เนาะนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ นับถือทางด้านปู่แก่นะครับก็ จุดบุหรี่ถวายปู่นะครับก่อนที่จะลงประทับว่างั้นนะครับเดี๋ยวมา ครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัพเพกาเมจรูเปขิลิสิขลตเตจันตลิเควิมาเนทีเปรเทจะคามิตโรวนาคหาเน เคหาวตุมิขีเตภุมาจยันโตเทวาจะลาตลวิสเมยะขคณพนาคาเตทันตาสนิเกยังมุนิวลวะจนังสาธุเมสุนันโตธัมมัสสวนกาโรอายมทันตาธัมมัสสวนกาโรอายมทันตาธัมมัสสวนกาโรอายมทันตาโอมปุรุเทวานามามิหังครัวยาลิยังปราสิทธิเมโอมปุรุเทวานามามิหังครัวยาลิยังปราสิทธิเมโอมปุรุเทวานามามิหังครัวยาลิยังปราสิทธิเมลือลือลือข้าพเจ้าก็ราธนาปุรุสีตาไฟปุรุสีนารอนปุรุสีเพชรโรกันปุรุสีตาวัวปุรุสีพรหมเมตปุรุสีปรายโคตปุรุสีชีวปูเจ้าสมิงพลายบรมครูปุรุสี108ต้นก็บารมีหลวงปู่สุดขอบารมีครูบาอาจารย์จงมาประสิทธิให้แก่ข้าพเจ้าพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดด้วยนะโมพุทธายะเจ้าเด้อเจ้าที่เจ้าทางผีบ้านผีเรือนวันนี้ลูกหลานจะทำการสิ่งใดขอให้อย่ามาเบียดเบียนขอให้เปิดทางให้ข้าพเจ้าเปิดโชคเปิดลาภเปิดบารมีก็บารมีครูบาอาจารย์จงมาประสิทธิให้แก่ข้าพเจ้าในร่างสังขารนี้มาสิงสถิตปู่ฤาษีทั้ง108ต้นก็บารมีปู่ฤาษีตาไฟจงมาประทับในร่างสังขารนี้ด้วยเถิด สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ นิมนต์เด้อปู่เด้อวันนี้ลูกศิษย์ลูกหาขอมาเอาเลขเอาเบอร์ขอบารมีครูบาอาจารย์จงมาประสิทธิให้แก่ข้าพเจ้าเด้อปู่
ก็ ยกขันครู
สาธุเด้อปู่เด้อวันนี้วันดีเป็นวันพฤหัสเป็นวันครูก็บารมีครูบาอาจารย์จงมาประสิทธิให้แก่ข้าพเจ้าในการบัดนี้ด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุเด้อปู่เด้อนิมนต์เด้อปู่เด้อสาธุสาธุ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปิดพัดลมหน่อยปิดพัดลมหน่อย มันเร็ว
สาธุสาธุ เสร็จแล้ว นะครับวันนี้นะครับกับน้องโชคนะ ที่เห็นเนี่ยคิดว่าเป็นตัวไหนบ้าง
เดี๋ยว
นะ
เดี๋ยว
อะไร
ลบเลยลบ
เอาปากกาบอก อาจารย์โชคนี่เห็นเป็นตัวไหน
203
203
อืม
203ตัวนี้ฮะ
ใช่
ตัวนี้บอกว่า 203 แล้วมีตัวไหนอีกไหม
ใช่ใช่ใช่ อันนี้9
9อะไร
อันนี้1อันนี้0อันนี้ 9อันนี้1อันนี้0
910 910
ใช่
203กับ
ใช่
910
ใช่ หรือว่าจะกลับหัวเป็น96ก็ได้อันนี้ นี่เป็นคู่ อันนี้เป็น0
ปกตินี่เวลาทำเนี่ยใครเป็นคนดูโชคเป็นคนดูหรือว่ายายเป็นคนมาดูหรือยังไง
ถ้ายายไม่อยู่ก็ผมดูเอง
ดูเอง ยายไม่อยู่ก็ดูเอง
ใช่
งวดนี้เป็นงวดที่4ใช่ไหม
ใช่
งวดที่4ของโชค
ใช่ใช่ ใช่
นะครับอาจารย์โชคนะ ตอนนั้น17ตอนนี้ก็น่าจะ19
19
นะ
19
19แล้ว
ใช่ตอนหน้าปีหน้าก็20
ปีหน้า20
ใช่
ปีถัดไป
21
21
เหมือนเดิมปฏิบัติอยู่เหมือนเดิม
ปฏิบัติอยู่เหมือนเดิม
ใช่
นะ ยายวันนี้ก็ ห่างหายกันไปนาน ยายมาดูให้หน่อยสินี่อะไรยาย
โอ้ยยายดูนั่นเนาะ
ได้ตรงครับ
ยายนี่ที่เคยให้ดูเมื่อ2 ปีที่แล้ว จำได้นะแกดูให้แม่นนะงวดนั้นนะ
ไอ้ทำมาไปพูด
งวดนั้นที่ทำอย่างเงี้ยแหละแกดูอย่างเงี้ยเลย แกเอียงซ้ายเอียงขวาเอียงซ้ายเอียงขวาดูของแก เอาเห็นตัวไหนยาย คอยเปิดโชคเปิด ตาให้ยายด้วยเด้อให้ยายเห็น ให้มันได้โชคได้ลาภ สาธุสาธุสาธุ ตอนนั้นมาก็ช่วงโควิดเลยยายเนาะ ยายก็ปิดปากอย่างนี้เลยเนาะ
จ้ะ ค่ะ
<laughs> จำได้เลยมาหาแกช่วงโควิด เอาเป็นตัวไหนยายเนาะดูให้ดีๆด้วยยาย ดูให้ FC ทางช่องนะทุกคนที่ติดตามดูอยู่นะ ให้เขามีโชคมีลาภนะกับ เลขของอาจารย์โชคอันนี้เป็นเลขขันน้ำมนต์เนาะนะครับ อาจารย์โชคเอาเขียนตัวเลขที่เป็นความฝันให้ด้วยก่อน ตีให้หน่อยเลขความฝัน
ที่ใส่ทองนะ
มีเลขอะไรบ้างเลขใส่ทอง
ใช่ใส่ทองก็สามมือก็ห้าจับมือใส่ก็ห้า
35
แล้วก็ไปตีกลับเอา53
แล้วก็
มีเลขปืนหนึ่งกระบอก
ปืนหนึ่งกระบอก
ใช่
คิดว่าเป็นตัวนี้เอาแล้วในขันเขียนรอยายเลยเดี๋ยวให้ยายแกคิด ยายห้ามลอกกันบ้านเขานะ ยายห้ามลอกกันบ้านนะยาย
หลอกไม่หลอกใครจะฮู้แล้ว
ยายดูให้ผมแม่นๆนะ อาจารย์โชคกำลังเขียนเลขในขันนะส่วนตัวนะที่พูดเมื่อกี้พูดมาแล้วแหละ แต่ว่าอยากให้เขียนให้นะครับอยากให้เขียนให้ เดี๋ยว เขียนออกมาก่อนเดี๋ยวให้ลายมือสวยๆแต่อุดเป็นคนลอกต่อ โอ้ยยายเนาะเป็นจังไดเนาะ องค์ปู่ยังไม่เปิดตาเห็นบ่
1
หนึ่งอะไร
3 9
ฮะ
139
139
จ้ะ
ยายได้139นะ ใครได้ยินแล้วก็ ลองพิจารณากันดูนะจะเหมือนยายไหมนี่ นะครับดูแล้วก็แคปด้วยนะแคปไปดูนะครับยายบอกว่า139ว่างั้น ไม่รู้มายังไงนะครับยายบอก139นะ ของยายนะ พี่อุ๊ลอกเลขอาจารย์โชติให้หน่อยมีตัวไหนบ้างอาจารย์โชติได้ฝากฝังนะครับกับเลข FC งวดที่4นะให้มันปังๆนะงวดนี้งวดที่4
ติดตามแล้วที่สี่นี่
นะ
ที่สี่นี่เลย
ทุกทีนี่ยายได้โชคบ่อยเนาะ
จ้ะ
ได้บ่อยอยู่เนาะ
ยายถูก3 งวดแล้ว
ยายได้มา3 งวดแล้ว3 งวดติดเลย โอ้งวดที่แล้วได้เท่าไหร่ยาย
งวดละ40งวดละ20
งวดละ20 40อ๋อได้เยอะอยู่นะ40 20
มันหัวใจซื้อเยอะเนาะ
ดีกว่าจ่าย5 บาทนะ ยายนี่นะ ยายปกติใครเอาเลขให้ยายมาดูเองหรืออาจารย์โชคเขาให้
ยายดูเองก็
ยายมาดู
โชคเขาก็ต่างหากเนาะ ยายก็ต่างหาก
ยายก็ต่างหาก
อันนี้ก็เลขสารพระภูมิ แกได้แล้วเลขศาลพระภูมิ
เอาให้ยายถูกอีกเด้อ งวดนี้ยายชอบเลขอะไรยาย
ชอบเลข ให้เลย
เลขอะไรอ่ะ เลขยาย
139เลย
139ของยาย139ของยาย139นะ อ่ะขอบคุณยายมากเนาะเดี๋ยวมาดูเลขสรุปโดยรวมของอาจารย์โชคกัน
ถูกมาถูกก็ไม่รู้เนาะมาเห็นยังไงก็ พูดอย่างนั้นแหละ
นี่
สี่ยาสันโธ
ของอาจารย์โชค นะ นี่
ลืมเขียนขันน้ำมนต์เหรียญน้ำมนต์เนาะ
นะตัวนี้นะ
ดูให้เต็ม
ตัวนี้
เดี๋ยวจะดูเอาก็ได้
เอาตัวไหนเอาวงกลมตัวไหนอาจารย์โชควงกลมตัวไหนชอบตัวไหน
เอาคิด91ชอบ91 13 913ยายไปเมื่อกี้เลยนะ โอ้สุพอยายโอ้บอกยิ้มเลยยายยิ้มเลย บอกงวดนี้
อืม
นี่เอา
นี่
อาจารย์โชคให้แบบนี้ชอบแบบนี้นี่
เลขส่วนตัว
เลขส่วนตัวเลขส่วนตัว นะยายก็เห็นเหมือนกันเลยขนาดยายมาทีหลังยายก็ยังเห็นเหมือนกันเลย อ้าวขอให้มันๆเนาะ
ปังๆเฮงๆงวดวันที่16ขอให้โด่งขอให้ดังขอให้เข้า
ก็ให้ มันรวยๆเฮงๆเด้อ ครูบาอาจารย์เด้อ แน่นอนสัจจะ
โอเคครับ ขอบคุณครับผม
หลายช่อง